ครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ผู้ติดตามช่องใบปอฟาร์มครับ กราบสวัสดีพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายด้วยครับ กับเสาร์วันที่25มกราคม2565ด้วยครับพี่น้อง คือเก่าคือเดิมครับมื้อนี้ มีควายมาใหม่ๆเปิดให้พี่น้องได้ชมครับ เอาไปเบิ่งตัวแรกครับพี่น้องแม่ลูกแม่ครับ ตัวนี้สูง132ครับพี่น้อง ครับ แม่ลูกแม่ครับขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยเด้อครับพี่น้อง ครับ ส่วนตัวลำตัวยาวดีครับพี่น้องถ่ายดี ครับนี่ครับ ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยครับพี่น้องแม่ลูกแม่ครับนี่ครับ งามครับ หน้าตางามครับพี่น้อง ขาดน้ำเลี้ยงมาให้พี่น้องเอาไปใส่เอาใส่หญ้าครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้เปิดไว้ในราคา60,000เด้อครับพี่น้องแม่ลูกคมนี่ครับ เปิดไว้ในราคา60,000ครับขาดน้ำเลี้ยงซื้อๆครับพี่น้อง นี่ครับ เปิดไว้ในราคา60,000 บาทครับพี่น้องท่านใดสนจิตสนใจก็ติดต่อ สอบถามเขามาได้ครับนี่ครับ แข้งขาดีเล็บดีเด้อครับพี่น้อง ครับโครงสร้างใหญ่ครับครับ เล็บครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องลูกเมียครับเปิดไว้60,000ครับพี่น้องเอาผ่านไปครับพี่น้อง นี่ครับ รับประกันตำหนอกตำนี้เด้อครับพี่น้องนี่ครับหางกระลามดีครับถ่ายก็ดีอยู่ครับนี่ครับ เอาไปมึงตัวที่สองครับพี่น้อง ตัวสองครับ แม่นี่ของงามด้วยครับพี่น้องสูง134ครับแม่สาวพร้อมผสมครับพี่น้อง นี่ครับ สูง134ครับ นี่ครับ แม่สาวใหญ่พร้อมผสมครับพี่น้องนี่ครับ ตัวนี้สูง134เด้อครับพี่น้องนี่ครับ แม่สาวพร้อมผสมครับพี่น้อง สูง134เปิดไว้69เด้อครับพี่น้องเปิดไว้69คะแนนครับพี่น้อง69,000 บาทครับพี่น้องนี่ครับ เป็นตาตัวเป็นตาเลี้ยงเด้อครับพี่น้อง ตัวแข้งขาดีลำตัวยาวถ่ายดีเด้อครับ เปิดไว้69,000ครับพี่น้อง ท่านใดสนจิตสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับนี่ครับ เนี่ยหมูอ้วนครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นตัวดีๆนี่แหละครับพี่น้อง เปิดไว้69,000ครับพี่น้อง ถ่ายก็ดีเด้อครับ นี่ครับพี่น้องเมืองไทยครับพี่น้อง เมืองไทยครับ เปิดไว้69,000ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง อ๋อพี่น้องท่านใดสนจิตสนใจก็ เบิ่งคลิปแล้วก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เปิดไว้69,000ครับตัวนี้ เอาผ่านไป เดี๋ยวมึงตัวที่สามครับพี่น้อง ตัวที่สามแม่เขาตู้เด้อครับพี่น้องนี่ครับ ตัวนี้มีทองเด้อครับพี่น้อง7 เดือนแล้วครับ มีทอง7 เดือนแล้วครับพี่น้อง ตรวจทองเรียบร้อยครับ นี่ครับตัวนี้สูงอยู่135ครับพี่น้องนี่ครับ เนี่ยโครงสร้างใหญ่ๆขาดน้ำเลี้ยงซื้อๆเด้อครับพี่น้อง ทอง7 เดือนครับ ตัวนี้เปิดไว้อยู่ในราคา57,000ครับพี่น้องนี่ครับ ท่านใดสนจิตสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามามึงครับพี่น้อง นี่ครับ เนี่ยตู้ เคียงๆครับโครงสร้างใหญ่ครับพี่น้องนี่ครับ ขาดต้นน้ำเลี้ยงเด้อครับพี่น้องสูง135บนเด้อครับนี่ นี่ครับ เปิดไว้57,000ครับทอง7 เดือนรับประกันทองครับตรวจทองเรียบร้อยครับตัวนี้ ตรวจทองแล้วเรียบร้อยเลยครับนี่ ครับพี่น้อง พาไปมึงครับ นี่ครับ โครงสร้างใหญ่บ่ใหญ่กับมึงเอาครับพี่น้อง สูง135ครับ ตกแต่น้ำเลี้ยงซื้อๆเด้อครับพี่น้อง ตรวจทองเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวตาสี เอาไปก็สิได้กินน่อง แต่กินยาดีๆก็อ้วนครับ เอาตัวสุดท้ายครับพี่น้องนี่ครับ แม่ สร้างน้ำครับพี่น้องตัวนี้สูง135ครับพี่น้อง นี่ครับ สูง135ครับแม่นี่ สูง135ผสมไปได้ว่าง3 มือนี่แหละครับพี่น้องผสมบักเปา8 ล้านเด้อครับนี่ นี่ครับเมืองไทยครับพี่น้อง ปลายหางนี่มีแซมขาวอยู่เด้อครับพี่น้อง ปลายหางนี่มีแซมขาวอยู่ครับ นี่ครับแซมหลายอยู่ดอกครับพี่น้องนี่ครับ ตัวนี้ปลายหางแซมขาวครับพี่น้อง แต่เปิดไว้บ่แพงหรอกครับตัวนี้เปิดไว้65,000ครับพี่น้อง ปลายหางแซมขาวจักหน่อยครับ นี่แหละครับพี่น้อง ตัวใหญ่ๆคิงดีๆครับตัวนี้ เสียแต่ว่าปลายหางนี่มีแซมครับพี่น้องแต่ว่าเปิดไว้ในราคาบ่แพงนะครับเปิดไว้ในราคา65,000ครับพี่น้อง เอาจังใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามน้ำด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจมักตัวใดก็สอบถามเข้ามาเมืองใดครับพี่น้อง นี่ครับ นี่แหละครับพี่น้องตัวดีๆงามๆหรือสีมักตัวตู้ครับทอง7 เดือน เปิดไว้57,000หรือสีมัก แม่สาวใหญ่ตัวนี้ครับนี่ครับงามๆนี่ครับ อันนี้เปิดไป69,000ครับ นี่แหละครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม ให้นำเนี่ยด้วยครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับ ฝากพี่น้องกด Subscribe ให้ทางช่องใบปอฟาร์มนำเนี่ยด้วยครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้ พี่น้อง ให้ทางช่องเขาเลยด้วยครับพี่น้องฝากกดติดตามนำเนี่ยครับผมเพื่อเป็นกำลังแรงใจหาคลิปมาให้ ทาง FC ได้มึงครับสำหรับมื้อนี้ก็ มีมาให้พี่น้องได้ชมได้เพียงเท่านี้ล่ะขอกราบสวัสดีครับ